หนึ่งเดือนครึ่งนะคะ โอ้ย เบิ่งน้องเข็งเฮาเดือนครึ่ง อันนี้เดือนครึ่งนะคะพี่น้อง อันนี้ทำความสะอาดบ่อนะคะ น้ำเพิ่นก็จะไหลออกมานะคะ ตัวไหนเล็กก็โผล่ออกมาได้นะคะ รู <laughs> รูระบายน้ำ นะคะ โอ้ ตัวใหญ่ออกมาแล้วมันร่วง โดดออกมาเหี่ยงนะฮะ โดดออกมาทำไมนะคะ เขาอยากมาโชว์ ดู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 เขาหลุดออกมา เขาอยากมาโชว์ตัวนะคะ นี่คือหนึ่งเดือนครึ่งนะคะ ก็มีทั้งตัว โอ้โห ท้องจะแตกตายเธอ เธอกินเยอะ มีทั้งตัวใหญ่ตัวเล็กนะคะ ผสมกันตัวไหนแข็งแรงมันก็ตัวใหญ่นะคะ ตัวเล็กๆนี่ เหมือนแบบโดนแย่งกินอาหารนะคะ นี่นี่ตัวตัวเล็ก เนี่ย นี่ตัวโตหนึ่งเดือนครึ่ง ใช้ได้นะคะ ให้อาหารแต่ปลาดุกนะคะ อันนี้ก็ทดลองเลี้ยงอย่างเดียวนะคะ ไม่ได้ให้อาหารอะไรเป็นพิเศษ แต่ว่า นี่ ดูข้างใน น้ำมันก็จะเขียวนะคะ พอดีว่าไม่ได้ล้างน้ำ สิบวัน ปกติอาทิตย์หนึ่งจะล้าง นี่ค่ะ จุ่มกันอยู่เนาะสูเนาะ ตัวแม่ไม่มีนะคะ ตัวแม่ย้ายบ่อนะคะ มันแย่งอาหาร พอมันแย่งอาหารลูกมัน แล้วก็เลยย้ายบ่อไปบ่ออื่นนะคะ ติ๊งติ๊ง กลับกลับกลับสู่บ่อ <laughs> สู่บ่อได้แล้ว เดี๋ยวจะพาลงบ่อเดิมนะคะ ปิดน้ำเขาไม่ตายนะคะ เขาอยู่อย่างนี้เขาไม่ตายนะ แล้วก็กลับสู่บ่อไปค่ะ แล้วก็จะเติมน้ำ แล้วค่อยไล่เศษอาหาร นี่ค่ะ อันนี้เพิ่มออกซิเจนให้กับระบบน้ำของเรานะคะ <laughs> มีแค่ตัวนี้นะคะ เป็นตัวช่วย ถ้าไม่มีเขาเลยนะคะ ปลาก็จะตายนะคะ น้ำเน่า